ที่ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีรับส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการ ทหารกองประจำการผลัดที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ฝ่ายทหาร สัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครอบครัวและญาติทหารกองเกิน และทหารกองเกินผลัดที่สองร่วมพิธี
ทั้งนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีทหารกองเกินที่ถูกเข้ากองประจำการแผนกทหารบก ผลัดที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน โดยกำหนดส่งเข้ารับราชการทหารกองประจำการในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการจัดพิธีรับส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเกียรติบำรุงขวัญกำลังใจและสร้างความภาคภูมิใจแก่ทหารกองเกินครอบครัวและวงตระกูลของทหารกองเกินในการรับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารกองประจำการ